เปิดฤกษ์วิวาห์ตู่ปิยวดีและมาวิน จากที่เดินสวนกันวันนั้น มาถึงวันที่จูงมือกันวันนี้ ได้ฤกษ์งานแต่งงานมาแล้วสำหรับคู่รักอย่างมาวินทวีผล กับตู่ปิยวดีมาลีนนท์ครับ ที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปี ทั้งผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันสารพัด จนถึงวันนี้ครับก็มีข่าวดี หลังจากที่ฝ่ายชายนั้นได้คุกเข่าขอฝ่ายสาวแต่งงาน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาล่าสุดนั้นก็ได้โพสต์รูปบนการ์ด IG ของตู่ปิยวดี พร้อมกับมีข้อความครับว่า ตอนเราเดินสวนกัน ไม่ทันได้เก็บผักผลไม้ มัวแต่เก็บใจเธออยู่นั่นแหละ แฮชแท็ก จากที่เดินสวนกันในวันนั้น มาถึงวันที่เดินจูงมือกันในวันนี้ Please save the date #มาวินวดี forever ซึ่งในการนั้นก็ได้ระบุวันที่ 20 เดือน 12 ปีคศ 2020 และวันที่ 28 เดือน 2 ปีคศ 2021 ครับซึ่งเป็นวันมั่นและวันฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ พร้อมกับมีเหล่าเพื่อนพ้องในวงการครับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ